ดราม่าถล่มแพท ณปภา งานเข้าเลย หลังไปออกรายการล่าสุด ไม่จบครับดราม่าเลยงานนี้ หลังแพท ณปภานะครับไปออกรายการดังรายการหนึ่งเล่าถึงเรื่องราวความรักกับอดีตสามีอย่างเบนซ์ เรซซิ่งอีกครั้ง รวมถึงย้อนเหตุการณ์ตอนอดีตสามีติดคุก ไปเยี่ยมในเรือนจำอยู่หกเดือน อาทิตย์ละวัน โดยตัวเองต้องทำงานต้องเลี้ยงลูก ส่วนอดีตสามีนั้นก็มีครอบครัวไปเยี่ยม ยอมรับยิ่งห่างกัน ความรู้สึกก็ยิ่งห่างหาย อดีตสามีก็คิดว่าไม่รัก โดยเจ้าตัวนั้นเผยว่าอดีตสามีเคยให้สัมภาษณ์ว่าทิ้งเขาไม่รักเขาแล้ว แต่แพทตอนนั้นทำได้แค่นี้จริงๆ เราไม่เคยสื่อสารกันเรื่องนี้เลย แพทไม่รู้จะคุยยังไง คิดว่าสุดท้ายเดี๋ยวออกมาก็อยู่ด้วยกัน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นตามนั้น ทั้งนี้ปรากฏว่ามีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ดราม่าต่อว่าแพทจำนวนมาก ว่าทำไมยังไม่จบ ลูกโตแล้วต้องมานั่งดูเรื่องพ่อแม่ เหมือนว่าฝ่ายชายซ้ำ ขณะที่ก็มีคนโต้ว่าแพททำถูกแล้ว ไหนต้องเลี้ยงลูก ไหนต้องหาเงิน ใครไม่พอใจก็อย่าเข้ามาฟังเรื่องเขา บางก็วิจารณ์ครับว่าไม่รักกันมากพอ ต่างคนต่างทิฏฐิ ไม่สื่อสารทำความเข้าใจกันจนรักล่มเป็นต้นครับ ส่วนสาวแพทนั้นก็ได้เผยต่อว่าจากที่แพทมานั่งสัมภาษณ์ตามรายการ เราไม่คิดจะพูดคุยกัน แพทรู้สึกว่าแพทไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร แพทแค่อยากรู้สึกว่าให้เขากล้าพูดกับเราก่อนบ้าง ก่อนหน้านี้เราท้อง เราหอบเสื้อผ้าไปอยู่กับเขา เราทำอะไรหลายๆอย่าง แต่มาถึงวันนี้ทำอะไรให้เราเห็นหน่อยได้ไหมว่า คุณโหยหาเราสองคนแม่ลูก ไม่ใช่ไปพูดว่า ถ้าอยากเป็นครอบครัวก็กลับมาสิ แพทไม่ทำ เพราะถ้าอยากเป็นครอบครัวมันต้องมากกว่านี้ ซึ่งเป็นทางการที่มากกว่านี้ ส่วนใหญ่ปีใหม่คนรักกันก็ต้องอยู่ด้วยกัน เพราะมันเป็นวันสำคัญ แต่สิ่งที่แพทพูดคือ แพทอยากจะบอกว่าแพทเหรอ ให้เขานึกถึงเราแค่นี้นะคะ นั่นคือใจความ แค่รอให้เขาทักมาว่า อยากจะมาเข้าดาวด้วยได้ไหม หรือแบบเรามา enjoy ได้ไหม แต่มันไม่เกิดขึ้น จนมันกลายเป็นดราม่าขึ้นมา แต่มันกลับกลายทำให้แพทได้โล่งไปอีกขั้นหนึ่ง กับการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง คือมันได้เห็นชัดขึ้นกว่าเดิมอีกว่ามันคืออะไร คือเราได้เจอกันได้หยอกล้อกันเล่น เราก็ยังพอแอบหวัง แต่พอวันนั้นที่มันเกิดขึ้น เราเห็นถึงจิตใจของเขา เขาไม่ได้โพสต์เดียวไง เขาโพสต์แบบไม่หยุด ทำให้เรารู้ว่าเขาคิดยังไง โอเค จบแล้ว ถามใจตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว เป็นศูนย์แล้วจริงๆ แพท ณปภากล่าวเปิดใจครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตาม รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ